การซื้อสินค้ามั่นใจได้ยังไงว่านะคะ จะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนี่เลยค่ะ คือขั้นตอนนะคะ เมื่อเรามาสั่งซื้อสินค้าสินค้าของแท้ทุกรายการนะคะ จะต้องผ่านการสแกน คิว อาร์ code แบบนี้นะคะ โดยน้องพนักงานบริษัทไอยาราพลาเน็ตซึ่งเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะ แน่นอนว่านะคะ เมื่อน้องยิง คิว อาร์ code แบบนี้นะคะ ลูกค้าทุกคนที่สั่งซื้อจะมั่นใจได้ว่าสินค้าทุกล็อตรายการสินค้าเป็นสินค้าของแท้จากบริษัทไอยารานะคะ ก็จากกระบวนการทั้งหมดนะคะรายการสินค้าทุกรายการเลยจะผ่านการยิง คิว อาร์ code คราวนี้ค่ะมาดูกันว่านะคะ ในส่วนของ คิว อาร์ code มีความสำคัญอย่างไรค่ะพี่ๆคะมาดูกันค่ะ สินค้าของแท้นะคะ จะต้องมีบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code แบบนี้รอบกล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าท่านไหนที่ได้รับไปแล้วนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code นะคะหน้าเว็บของบริษัทอายาราพเน็ตและท่านก็จะเห็นเลยค่ะว่าตัวแทนชื่ออะไรนะ หรือว่าสินค้าถูกเบิกด้วยชื่ออะไร ซึ่งตัว คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ จะเป็นเปรียบเสมือนสัญญาระหว่างตัวแทนจัดจำหน่ายและตัวลูกค้าเองนะคะ ว่าลูกค้าทุกท่านที่ทานเข้าไปเนี่ยแน่นอนว่ามั่นใจว่าปลอดภัยนะคะอยากให้มั่นใจอีกครั้งค่ะว่าการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เอมมูร่าเซซามินของแท้ไม่ว่าจะสูตรไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่สูตรที่ขายดีที่สุดนะคะต้องบอกเลยว่าเอมมูร่าเอ็กซ์ขวดนี้เลยนะคะ ก็มั่นใจได้เลยว่าซื้อจากตัวแทนผ่านเพจของเรา งาดำสร้างสุขภาพดีของแท้แน่นอนค่ะ ยังไงท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อนะคะ ผ่านลิงก์ทางหน้าบ้านหรือว่าทักถามแอดมินมาได้เลยนะคะ ว่าเหมาะสมกับสูตรไหนหรือว่าทานไปแล้วดีอย่างไรนั่นเองค่ะ